สวัสดีครับ สวัสดีชาวฮะ อะไรนะ ทุกคน อุ้ย วันนี้เป็นเกียรติมากที่ได้กลับมาเจอทุกคนอีกครั้ง และก่อนที่เราจะเริ่มเรื่องปั่นๆในวันนี้ ผมมีคำถามสั้นๆ มาถามทุกคนครับ ใครในที่นี้ที่คิดว่าตัวเองรวยแล้ว ทำท่ากวาดตามองคนดู ไม่ต้องยกมือก็ได้ครับ แค่คิดในใจก็พอ ไม่ต้องกลัวคนข้างๆ จะขอยืมเงิน ผมถามเพราะผมอยากจะเล่าเรื่องที่อาจจะทำให้คุณต้องคิดใหม่กับคำว่ารวยไปเลยครับ เรื่องเนี้ยเป็นเรื่องที่ผมเจอมากับตัว อ้อ ไม่ใช่ตัวผมเองนะครับ หัวเราะ เป็นเรื่องของเพื่อนผม เอาล่ะครับ เตรียมสมองให้พร้อม เพราะหลังจากนี้ทุกสิ่งที่คุณเคยคิดอาจจะต้องถูกตั้งคำถามอีกครั้ง เรื่องมันเริ่มจากเพื่อนผมคนหนึ่งครับ ชื่อพี่สมบัติ สมบัติ พัสถาน สมชื่อครับ แกเป็นเจ้าของอสังหาใหญ่โต รวยจนงง งงว่าทำไมคนเราต้องมีเงินเยอะขนาดนี้วะ วันหนึ่งแกนั่งจิบกาแฟแก้วละ 500 บาทที่ร้านหรูๆ แล้วอยู่ดีๆ แกก็บ่นขึ้นมาว่า ชีวิตกูไม่มีอะไรให้ท้าทายแล้วว่ะ ทุกอย่างมันสำเร็จไปหมด เป้าหมายในชีวิตหมดแล้ว แกคงจะเบื่อ เบื่อแบบเบื่อโคตรๆ เบื่อแบบอยากจะลองอะไรใหม่ๆ อะไรที่มันเหนือจินตนาการ แล้วเหมือนพรหมลิขิต อยู่ดีๆ ก็มีคนส่งพัสดุปริศนามาให้แกครับ ข้างในเป็นแว่น VR ที่โคตรล้ำ แบบว่าล้ำจนไม่น่าจะมีอยู่บนโลกนี้ แล้วในกล่องมีจดหมายฉบับหนึ่งเขียนไว้ว่า โลกที่คุณอยู่อาจไม่ใช่โลกเดียวที่คุณเป็น แล้วก็บอกวิธีเปิดประตูมิติ พี่สมบัติแกก็ เฮ้ย ของเล่นใหม่ ลองดูหน่อยสิ แกก็ใส่แว่น แล้วก็กดปุ่มตามที่จดหมายบอก แว่นมันก็ทำงาน แวบแวบ อยู่ดีๆ ห้องทำงานแกก็เริ่มสั่น แล้วก็มีประตูมิติเปิดขึ้นมาตรงหน้าแก พอประตูมิติเปิด แกก็มองเข้าไป แล้วภาพที่แกเห็นในแว่นคือ โลกอีกใบครับ แต่ไม่ใช่โลกแบบที่แกเคยจินตนาการไว้ มันเป็นโลกที่โคตรจะเหมือนโลกเรา แต่มีสิ่งหนึ่งที่แตกต่าง ในโลกนั้น แมลงสาบคือมนุษย์ ส่วนมนุษย์คือ